ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้แม่คือคุยกับคุณเทพไทยเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงกระบวนการยุติธรรมที่มันพังนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตากใบ และอีกเรื่องที่ทางคุณเทพไทยได้พูดถึงก็คือกรณีชั้น สิบสี่
โอ้โหน่ากลัวนะแล้วก็เรื่องกฎหมาย
อืม
นิรโทษหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันก็โอเคนะเทพไทยแล้วโอ้แกแข็งแรงมากนะเสียงแกดังฟังชัดนะ
อืม <chuckles> <chuckles> ทีนี้พูดถึงเรื่องของชั้น สิบสี่ เนี่ย กระบวนการก็มีอยู่ในหลายๆจุดเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ปปช.เรื่องก็รอดูอยู่ว่าไอ้หลักฐานต่างๆที่ขอไปเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจเอ่ย กรมราชทัณฑ์เอ่ย ได้มีการส่งให้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่จริงๆดูเหมือนเวชทะเบียนใช่ไหม หรือเวชระเบียน
เวชระเบียน
อ่า
อ้าวมาอยู่ไหนอ่ะเออการตรวจโรคทุกหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงทุกสิบห้านาทีอยู่ไหนอ่ะ
เออ อืม
nurse แปลว่าพยาบาลโน้ตแปลว่าบันทึก
อืม อืม
บันทึกพยาบาลอยู่ไหนอ่ะสำคัญกับบันทึกหมออีก
อืม น่า
เอ
นี่
อ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของปปช.เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญก็คือกรณีที่ทางคุณธีรยุทธ์ร้องไป อันนั้นก็จะเกี่ยวกับว่ามีการได้รับอภัยลดโทษลงมาแล้ว แต่ไม่ได้มีการติดคุกจริง แม้แต่วันเดียว ทีนี้ในประเด็นนี้ค่ะ ทางคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย ก็ได้มีการไปร้องเอาไว้เหมือนกัน ร้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นี่ท่านเก่งมากนะเมื่อสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเราก็ไปลองกันเหมือนกันเนี่ยเออเด็กท่านเก่งมากเลยอดีตสสนครนายกนะเรื่องนี้น่ากลัวมาก
อืม อืม ค่ะ
ไพศาลพืชมงคลบอกว่าน่ากลัวน่ากลัวยังไงเดี๋ยวถามท่านดีกว่า
เออ ค่ะ ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านชาญชัยครับ
สวัสดีครับบอกเชิญพี่วันสวัสดีพี่วันสวัสดีแอนครับสวัสดีครับ
แหม
ค่ะ
ดีใจจังเลยได้คิวมาได้เอาลุยเลยแอนโอ้
ค่ะ
ยผลที่สาม
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงนานเลยครับผม
ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
เห็น
ครับ
เห็นบอกว่าท่านเนี่ยได้เคยยื่นคำร้องนี้ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปแล้วถึงสองครั้ง กำลังจะยื่นครั้งที่สาม เลยอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่ยื่นไปก่อนหน้านี้สองครั้งเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผมก็สรุปง่ายๆว่า พอหลังจากที่คุณทักษิณเข้ามาแล้วได้รับหมายจำจากศาลแล้วก็อยู่ไม่ถึงกี่ชั่วโมงก็ไปอยู่เรือนไปอยู่โรงพยาบาล เอ่อหลังจากนั้นมาวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเราก็เห็น ผิดปกติ เพราะว่าผิดปกติไปถึงเดือนธันวา ว่ามันทำไมไปรักษาตัวนานนะแล้วมันทำไมไปทำได้
อืม
อันนี้มันเป็นข้อกฎหมายที่เราเรารู้กันอยู่ว่า อำนาจศาลเนี่ยสั่งจำ สั่งออกหมายจำแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้จำคุกเนี่ย ตามคำสั่งศาลมันต้องมีคำสั่งศาล ออกมาสำทับหรือขอศาลว่าไปทุเลาโทษรักษาตัว หรือจะคือเพราะเหตุอะไรต้องไปแจ้งศาลให้ทราบ อันนี้เป็นมันเป็นหลักของข้อกฎหมายวิอาญาอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
เลยเลยต้องทำเรื่อง เอ่อเอาพฤติกรรมและการกระทำของกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยยื่นต่อศาล อาญาแผนกทางการเมืองว่า มันเกิดกรณีอย่างเงี้ย เป็นเป็นความผิดที่เกิดขึ้นยังไง
ค่ะ
ท่านก็ได้ความกรุณาก็ เอ่อออกคำสั่งมาว่า ศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุด จำคุกนักโทษไปแล้ว นะครับแล้วก็การที่ เอ่อนักการที่กรมราชทัณฑ์ การที่กรมราชทัณฑ์นำนักโทษออกไปนอกเรือนจำเนี่ย เจ้าหน้าต้องไปดูว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ย ทำด้วยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
เอ่อศาลก็เขียนมาแค่นี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ ถ้าเป็นเรื่องความผิดเจ้าหน้าที่ ตอนนี้เรื่องความผิดเจ้าหน้าที่ที่เราบรรยาย ร้องไปนะครับก็บอกท่านก็บอกว่าเป็นเป็นเรื่องของ ศาลอื่นศาลจะไม่มีอำนาจเขตอำนาจในการวินิจฉัยไอ้ความผิดเจ้าหน้าที่ระหว่างหนึ่งห้าเจ็ดอะไรประเภทนี้ว่าเป็นการใช้อำนาจที่
อืม ค่ะ มิชอบ
หนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่ต้องไป
ค่ะ
ไปที่ศาลอื่นศาลก็คือไปศาลอาญาทุจริตไปให้ปปชสอบหรือไปฟ้องศาลอาญาทุจริตก็ว่าไป
ค่ะ
เอ่ออันนี้คือฉบับที่หนึ่ง
อืม
นะครับท่านก็ให้ข้อคิดเห็นทางข้อกฎหมายแล้วก็แนวทางมา
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาอีกเดือนกว่าสองเดือนเราก็เลยต้องทำหนังสือไปถามข้อกฎหมายท่านเพิ่มเติมว่า กรณีเรื่องการทุเลาโทษของนักโทษที่ท่านออกหมายจำไปแล้วเนี่ย ถ้า ผู้ใดคือหมายถึงว่าบุคคลภายนอกอย่างผมเนี่ยได้พบว่าไม่ได้จำถูกจองจำจริงตามคำพิพากษาศาล ผมก็มีสิทธิ์ที่จะร้องให้ศาลพิจารณาว่ามันเรื่องอะไร เอ่อเป็นการกระทำผิดขัดต่อคำสั่งศาลหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการทุเลาโทษเป็นอำนาจของใคร เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์หรือเป็นอำนาจของศาล ท่านก็ได้ให้ความกรุณาเอ่อ วินิจฉัยมาว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ย ศาลได้พิเคราะห์แล้วไม่มีการมาขอทุเลาโทษ
อืม
พอ พอคำว่าไม่ได้ขอทุเลาโทษเนี่ยก็แสดงว่าเป็นอำนาจศาลแล้ว
ครับ
แต่ถ้าไม่มีศาลไม่มีอำนาจศาลก็จะบอกเลยอันนี้มันไม่ใช่อำนาจศาลไม่อยู่ในเขตอำนาจศาล
ครับ
ไม่ต้องมาขอศาลอะไรก็ว่าไปอันนี้บอกว่าไม่ได้ขอทุเลาโทษ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอไม่ได้ขอทุเลาโทษก็เลยไม่มีเรื่องที่จะต้องพิจารณาตามมาตราสองสี่หก อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายที่ศาลให้เราไปดูว่า ถ้ามันเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ ที่ไม่ข้อกฎหมายอันนี้ มันใครไปเกี่ยวข้อง ก็เราก็เลยต้องเอาเรื่องกลับมาศาลก็ให้เราไปรับเรื่องกลับมาเป็นคำคำสั่งศาล ก็ทำให้รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอำนาจศาลละ
อืม
ตรงตามที่เราได้ดูข้อกฎหมายเอ่อ มาเอ่อ กฎหมายมาตราสองสี่หก ว่าถ้าคนถ้าศาลออกหมายจำแล้วถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นสี่เรื่อง คือหนึ่ง เอ่อวิกลจริต ศาลจะเอาไปสั่งขังไม่ได้และเจ้าหน้าที่จะต้องรีบแจ้งให้ศาลทราบสองถ้าสั่งไปแล้วถ้าเกิดจะจำคุกแล้วเกิดถึงเสี่ยงต่อชีวิต เอ่อ เรือนจำหรือว่ากรมกรมราชทัณฑ์หรือเจ้าตัวก็สามารถร้องต่อศาลเพื่อจะขอไปทุเลาโทษ การไปทุเลาโทษคือไปรักษาตัวข้างนอก
อ๋อ
ศาลก็มีสั่งศาลก็จะออกคำสั่งให้ไปทุเลาโทษไปขังไปไปรักษาตัวข้างนอกในสถานที่ที่ทางกรมราชทัณฑ์กำหนดประกาศให้เป็นเขตที่จะทุเลาโทษเช่นจะประกาศประกาศเป็นเขตโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะไปรักษาตัว
อืม ค่ะ
อันนั้นศาลก็ก็จะมีอยู่ในกฎหมายวิอาญามาตราสองสี่หกรายละเอียดเยอะมาก
อืม
ผลปรากฏมาเป็นอย่างเงี้ย การที่ไม่ขอทุเลาโทษเนี่ยก็คือกรมราชทัณฑ์จะทำการโดยพลการ ไม่ขอทุเลาโทษก็ถือว่าเป็น เป็นการละเมิดอำนาจศาล
เออ
อื ม
พอละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะ ร้องต่อศาลให้พิจารณาว่า เอ่อละเมิดอำนาจศาล มันต้องเขียนว่าใครบ้างทำอย่างไร
อืม
เอ่อ ทันวันเวลาที่เกิดเหตุเกิดเกิดยังไงแบบไหน แล้วถึงได้ละเมิดอำนาจศาล ไอ้กรณีอย่างเงี้ยมันก็เคยเกิดจากที่กรณีที่จันทบุรี ที่เราได้ค้นพบว่า ศาลเคยสั่งให้ทุเลาโทษไปขังข้างนอกจากผู้หญิงคนหนึ่งถูกสั่งจำคุกแล้วมีมีท้องอยู่สองเดือน
ครับ
เกินสองเดือนก็เลยสั่งให้ไปไปทุเลาโทษไปขังข้างนอก
ครับ
นอกเรือนจำไม่ให้ขังในเรือนจำไปไปรักษาตัวไปออกไปคลอดลูกก่อนให้เรียบร้อย
ครับ
หลังจากทุเลาโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วมารับหมายศาลเอาไปจำคุกอย่างเก่า
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็น จดหมายที่ทางกรมราชทัณฑ์ทำไปถึงศาลจันทบุรี ผ่านท่านผู้ว่าอันนี้เราก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ทั้งหมดก็เลยเอาเรื่องนี้ส่งให้ศาลดูศาลจึงได้ตอบบอกว่าไม่ได้มาขอทุเลาโทษ
อืม
ไปทำกันเอง
อืม
อืม
ไปใช้อำนาจทำกันเอง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปขัด ก็ถ้าเราก็ดูว่าที่ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยไปทำเรื่องนี้ได้ยังไง เขาก็อ้างว่าเขาไปออกกฎกระทรวง มาตราเจ็ดโดยรัฐมนตรีอ้างว่า ถ้ามีสองโรคคือหนึ่งวิกลจริต เป็นโรคจิต
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นโรคติดเชื้อ
ครับ
ให้เอาไปรักษาตัว นอกโรงพยาบาลได้
อืม
แต่นี้พอพอเอาตัวนี้มาอ้างอ้างแล้วก็ไปออกคำสั่งกฎกระทรวงเนี่ย ก็กลับไปดูอีกทีว่ามาตราหกก่อนที่รัฐมนตรีจะออกเนี่ยเขาห้ามว่ายังไงเขียนว่ายังไง ก็เขียนไว้อย่างนี้ครับว่า กรมราชทัณฑ์ สามารถออก กฎกระทรวงใดๆที่จะไปเอานักโทษไปเตือนไปขังข้างนอกได้แต่ทั้งนี้ต้องไม่ขัดต่อวิอาญา ไม่ต้องขัดต่อกฎหมายประมวลกฎหมายวิอาญาและกฎหมายอื่นใด ก็แสดงให้เห็นว่ากฎหมายวิอาญาเนี่ยใหญ่กว่า กฎหมายพระราชบัญญัติ
อา
ราชทัณฑ์ปีหกสิบ
ครับ
ที่รัฐมนตรีจะไปออกกฎกระทรวงกฎอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยผมก็
อืม
ครับ
เลยต้องเอาเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยถามกับไปที่ศาล
ครับ
ว่ามันต้องห้ามอย่างนี้แล้วไปออกกฎกระทรวงไปทับซ้อนอำนาจศาล
อ
ไม่ได้ขัดอืย่างเดียวนะไปใช้อำนาจศาลเลยไปทับซ้อนอำนาจศาลเลย
ม
เออ ใช่ ๆ
แล้วชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม
ศาลก็เลยตอบมาสั้นๆเลยบอกเขาไม่ได้ขอโทษเราโทษแล้วเรื่องนี้มันจะผิดยังไงก็ไปทำเรื่องเหมือนก็ทำเรื่องฟ้องให้มันมันเหมือนก็ไปตั้งเรื่องฟ้องใหม่เอางี้ดีกว่า
ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เขียนลงไปละเอียดเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเราเป็นเรารับเรื่องมาเรารู้ก็ดูดูออกว่าจะต้องทำยังไง
ครับ
เรื่องก็เป็นอย่างนี้ครับก็ผมก็เลยต้องมานั่งตั้งหลักว่า เดี๋ยวเอาความจริงให้ปรากฏแล้วก็มีใครบ้างเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็มีพยานหลักฐานเอก้สารใบรับแพทย์ยังไงแบบไหนใครเป็นคนสั่งตอนออกไปนี่ยังดีอยู่ตอนเข้ามาจากต่างประเทศยังแข็งแรงอยู่แล้วออกมานี่ยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
โอ เออ อืม
อันนี้มันต้องมานั่งรายละเอียดข้อเท็จจริงทั้งหมดละ
อืม
แล้วก็มีพยานหลักฐานชัดเจนทั้งตัวบุคคลทั้งพยานเอกสารที่ใครเป็นคนสั่งไป
อืม
เพื่อจะให้ศาลพิจารณาตั้งเรื่องให้ศาลพิจารณาตั้งเรื่องได้
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้
ในการจะวินิจฉัยได้ครับความเป็นมาเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ โอ้ เพิ่งจะเข้าใจเนี่ยครับ แหม สงสัยมาหลายวันแล้วเพิ่งจะได้คุยเนี่ย เพราะยิ่งสงสัยหนักใหญ่ตอนที่ไพศาลพืชมงคลมาบอกว่า เฮ้ย ไอ้นี่น่ากลัวมากเลย อันเนี้ยโหยอันตรายมากเลยสำหรับ เอ่อ ทักษิณนะครับ ก็เลย เออ ถามคุณชาญชัยดีกว่า นี่น่ากลัวจริงๆนะ น่ากลัว
อืม
ครับ
จริงๆเลยฮะ
ค่ะ เอ๊ะ ใน ในครั้งแรกอะค่ะ ที่ยื่นไปที่ศาลฎีกานักการเมืองอะค่ะ เหมือนว่าศาลท่านก็จะชี้ว่า เป็นในส่วนของทางราชทัณฑ์ถูกไหมคะ ที่
ที่ไปที่เจ้าหน้าที่เราไปบรรยายว่าเจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น เจ้าหน้าที่คนนั้นอธิบดีคนนี้ไปทำอย่างนี้เอาออกไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรก็ว่าไปไปเรื่องของเจ้าหน้าที่ทำผิดหนึ่งห้าเจ็ด
เออ อืม อืม เออ เพราะตามหลักที่ท่านชาญชัยพูดถึงเนี่ย
บ เออ
ก็คือจะต้องมีการขอศาล อ ก่อน ในการที่จะนำตัวนักโทษอะไปรักษาถูกไหมคะ?
ในกฎหมายเขียนไว้เลยว่าถ้าศาลจำคุกแล้วเกิดมีสี่ประเด็นเนี้ยที่อ้างถึงว่าว่า
อืม
ครับ
เขาอ้างว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอาการโรคร้ายแรง
ค่ะ
อ่า
อาจจะถึงแก่ชีวิต
อืม
มันก็เข้าหลักเกณฑ์ของประมวลกฎหมายวิทยามาตรา
โรคจิตอ่าเนี่ย อ่า อืม
สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบหก วรรคสอง
อืม
อ่าไม่ใช่วรรคสองอะข้อที่สอง คือถ้าศาลสั่งแล้วเกิดนักโทษเนี่ยมีอาการเสี่ยงต่อชีวิต
อืม
ศาลต้องต้องห้ามไม่ให้ศาลสั่งจำคุกด้วย
ค่ะ
แล้วไอ้คนที่ร้องเนี่ยต้องรีบร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลออกหมาย
เออ อืม ปล่อย
เอาออกไปรักษาข้างนอกก่อน
เออ
ก็เรียกว่าทุเลาโทษ
อืม
โอ้
ไปทุเลาเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะมารับหมายศาลใหม่หมายจำคุกใหม่
อืม
อันนี้เขียนอยู่ในในข้อกฎหมายที่อาญาเลย
อืม
อืม
วิธีปฏิบัติเลยนะวิทยาเนี่ยเป็นวิธีปฏิบัติเลยที่กรม
ทำ
อืม
ราชทัณฑ์ก็รู้อยู่แล้วต้องปฏิบัติแบบนี้
ทำย้อนหลังได้ไหมคะ เพราะว่าถ้าจะถึงขั้นที่จะอันตรายต่อชีวิต และถ้าจะมารอขอศาล ออกไปมันอาจจะไม่ทันไหมคะ
ตอบไม่ฮะคือออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาแจ้งให้ศาลทราบ
อืม แต่ว่าคุณ
คือคือคือบางเรื่องเนี่ยไปออกไปแล้วแจ้งให้ศาลทราบบางเรื่องก็ ขอทำเรื่องขอศาลทันที
อืม
ศาลก็จะพิจารณาทันทีเลยว่าเป็นยังไงถ้าเกิดบางคนไปลักไก่ว่าเอ้ยจะออกไปโรคร้ายแรงจะออกไปแล้วก็ อาจจะมีเรื่องไอ้ไม่ชอบมาพากลไปตรงข้อเท็จจริงเพื่อจะไปนอนข้างนอกมีเงินก็จ่าย
เออ
ไม่อยากนอนข้างในนี่ก็ไปนอนไปนอนนอกคุกดีกว่า
ครับ
อืม
ให้กรมราชทัณฑ์ทำเรื่องไปถึงศาลแล้วศาลก็จะไต่สวนก็อาจจะเรียกเรียกไต่สวนทันที
อืม ค่ะ
ก็จะไต่สวนว่าจริงไม่จริงขอดูใบแพทย์ขอดูใบอะไรแล้วหมดไม่งั้นการกระบวนการยุติธรรมที่ศาลกว่าจะมาถึงศาลตัดสินเนี่ยตำรวจไปตามจับ คนร้ายกว่าอัยการจะฟ้องกว่าศาลจะตัดสินคดีกว่าจะขึ้นถึงศาลฎีกาเนี่ยมันใช้เวลาห้าปีสิบปีต้องเสียเงินเสียทองเนี่ยเยอะแยะ เสียกำลังคนเป็นเยอะแยะ
อืม อืม
พอเสร็จเรียบร้อยศาลตัดสินปุ๊บละ อำนาจศาลไม่มีละ
เออ
ไอ้ไอ้พวกที่ผมราชทัณฑ์บอกอันนี้เป็นเรื่องของผมอะ ผมจะไปรักษาข้างนอกเป็นเรื่องของผมแล้วศาลตัดสินจบแล้วมัน
อืม อืม
อืม
ไม่ได้มันมันอยู่ในกฎหมายวิทยาก็ถึงห้าม
อืม
อืม
ไม่ให้
อืม
ออกกฎระเบียบไอ้ข้อกฎกระทรวงอะไรทั้งหมดเนี่ย
ไอ้พรบราชทัณฑ์ใช่ไหมคะ
ไปไปขัด เอ่อไปขัดกับวิทยา
อืม
อืม
มันเท่ากับว่าไปขัดกับคำสั่งศาลคำสั่งอัยการตำรวจอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย
อืม
อืม ทีนี้
แต่นี้มันเป็นกฎหมายอยู่แล้วไง
ค่ะ ทีนี้มันก็เหมือนจะมีอีกสองทางไหมคะท่านคะ หนึ่งก็คืออาจจะไปที่ปปช.ที่เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ไม่ได้มีการขอศาลก่อนในการนำพาตัวนักโทษไปรักษาที่อื่นหรือ
อืม
อาจจะที่ศาลรัฐธรรมนูญ กรณีเรื่องของการขัดกันแห่งกฎหมายไหมคะ เรื่องปวิอาญากับเรื่องของไอ้พรบราชทัณฑ์ที่ออกมาในตอนปี หกสิบ อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มันไปได้ทั้งหมดอยู่สองสามศาล
ครับ
อืม
ศาลหนึ่งก็คือเรื่องเอาเอาเรื่องของศาลอาญานักการเมืองก่อนนะ
อา
ครับ
ค่ะ
อ่าหนึ่งขัดคำสั่งศาลหรือไม่
อ๋อ
เอ่อ
อาถ้าขัดต้องกลับเข้าไปหาศาลใหม่ว่าเราไปบอกเลยพรุ่งนี้ทำขัดอะไรบ้างใครมั่งทำขัด
อืม
ขัดคำสั่งศาลนี่ก็มีโทษแล้วสองก็คือขัดคำสั่งศาลเนี่ยศาลสามารถออกหมายศาลใหม่เลย
อาใช่ๆ เออ
อืม
อันนี้ศาลก็เป็นอำนาจของศาลในการจะสั่งอะไรก็แล้วแต่ได้เป็นอำนาจศาลแล้วเพราะไปขัดคำสั่งศาล
อืม
พอศาลสั่งอย่างหนึ่งไปทำอย่างหนึ่งศาลให้ไปจำคุกจำปาไปอ้างว่าป่วยป่วยก็
อืม
เออ
ต้องมาบอกศาลเนี่ยศาลก็จะได้ออกไอ้ใบทุเลาโทษให้ไป
เออ อืม
อืม แต่กลับไม่ทำ
อันนี้มันไม่ทำกระบวนการศาลเลยคือศาลไม่จำเป็นไม่จำ
อืม
อืม
คือคือพูดได้ง่ายว่าไม่มีศาลตัดสินมาแล้วจบไม่ไม่เกี่ยวกับศาลแล้วมันไม่ใช่
เออ เออ
อืม
ไม่งั้นเวลาเน้นเวลาศาลเวลาเวลาศาลจำคุกไปแล้วคดีหนึ่งเดี๋ยวจะมีคดีศาลเรียกมาทำไมกรมราชทัณฑ์บอกไม่ต้องมายุ่งไอ้นี่มันนักโทษผม
เออ เออ
<chuckles>
เออ
ศาลอย่ามายุ่ง
เออ
มันได้ที่ไหนอ่ะศาลเรียกมาไหร่ก็ต้องเอานักโทษมาส่งที่ศาลทันทีเลย
เออ ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นอำนาจศาลอันนี้มันเป็นเรื่องละเมิดอำนาจศาลกี่กี่เรื่อง
ค่ะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมจะต้องทำครั้งที่สามเนี่ยเขียนยากมากแล้วว่ามันต้องรอหลักฐานที่เขาทีแรกเขาจะมาส่งให้แต่ว่าตอนหลังนี่ไอ้ไอ้คนมันเห็นแก่เงินเห็นเห็นแก่ยศเห็นแก่เห็นแก่ลาภเห็นแก่สรรเสริญเห็นแก่ยศก็เลยเลยกลัวกล้าเลยไม่เอามาส่งให้
อืม อ๋อ อ๋อ
อืม ท่าน
ผมใจเย็นหน่อยฮะความจริงมันปรากฏแล้วผมรอใจเย็นมาห้าเดือนแล้วผมรู้แล้วตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยห้าหกเดือนเนี่ยความจริงก็ปรากฏมาเรื่อยปรากฏมาเรื่อยแล้วผมก็เก็บข้อมูลไว้เดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะรอเสนอศาลทีเดียว
ครับ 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 ใช้เวลาอีก
นี่ที่กรณีเรื่องของ
ครับ
เรื่องของการขัดอำนาจศาลนะ
ครับ
ที่จะไปศาลอาญาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไปทำอะไรผิดเนี่ย
อืม
แล้วไปตีความเองแล้วไปทำผิดอะไรเนี่ยอาจจะต้องไปศาลอาญาทุจริต
อืม
ส่วนไอ้ที่กฎหมายไปออกแล้วขัดเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้ามันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยอันนี้ถึงจะไปศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
อื
ค่ะ
อาจจะแยกกันไปสามส่วนแต่ว่าสองส่วนนี่ชัดละศาลศาลได้มีคำวินิจฉัยมาสองฉบับถึงผมเนี่ยที่ผมไปร้องศาลเนี่ยศาลเขียนมาเนี่ยเท่ากับทำให้เรารู้ข้อกฎหมายว่าไอ้เรื่องนี้ต้องไปยังไงเรื่องนี้ต้องมายังไงให้เห็นชัดว่าเป็นอำนาจศาลไหมเอ่อฉบับที่สองเนี่ยรู้เลยว่าเป็นอำนาจศาลแล้ว
ม อืม
แต่ฉบับแรกนี่ศาลบอกว่าให้
ค่ะ
อืม
ให้ทำผิดเจ้าหน้าที่ทำผิดตามตัดสินไปก็ศาลนี้ก็ไม่มีอำนาจในการจะมาวินิจฉัยตัดสินคดีไอ้เจ้าหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เพราะมันไม่ใช่เป็นข้าราชการทางการเมือง
อืม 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 อืม
มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ต้องไปที่อีกศาลหนึ่งศาลอื่น
อืม
ท่านจะเขียนมาชัดอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
ครับผม
ใช้เวลาอีกนานไหมครับท่านอดีตสสนครนายกท่านชาญชัยครับ
อะไรนะเท่าตัวนี้เสียงเสียงมันขาด
ใช้ใช้เวลาอีกนานไหมครับกว่าจะเสร็จครับแหมผมลุ้นแล้วดิถ้าใช้เวลาอีกนานไหมครับในการเขียนกว่าจะเสร็จเนี่ยครับ
เดี๋ยวนะเสียงมันขาดนิดนึงฮะพอดีเสียงเสียงมันขาดขาดหายหายนิดนึงครับ
ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตฟังใหม่จริง
ครับใช้เวลาอีกนานไหมครับกว่าท่านจะเขียนเสร็จผมลุ้นอยู่ครับ
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ทักเริ่มมีคนกล้าหลักฐานที่เราต้องการมามาเขียนให้ชัดเจนไปได้
ครับ
แล้วก็เอ่อคำร้องต้องเขียนให้กระชับให้ตรงกับให้ตรงกับเรื่องการหมิ่นอำนาจศาลเรากรณีศาลอาญานักการเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ต้องเขียนให้ตรงกับการที่ไปไปละเมิดอำนาจศาลและต้องไปตรงกับไปข้อบังคับเอ่อข้อที่เก้าว่าด้วยเรื่องการบังคับคดี
อืม
อย่าอย่าไปออกนอกนอกนอกประเด็น
อืม
ครับ
พอออกนอกประเด็นปุ๊บศาลจะไม่มีศาลจะไม่พิจารณาเลยเพราะมันอยู่นอกอำนาจท่าน
อ๋อครับ
อืม ค่ะ
โอ้เขียนยาก
ที่
เพราะมันไม่ใช่เป็นการพิจารณาคดีใหม่เป็นพิจารณาคดีอำนาจของศาลที่จะบังคับคดีและไม่มีคนไปไปขัดคำสั่งศาลไม่บังคับตามคำสั่งศาลไอ้ตรงเนี้ยต้องไปตรงจุดนี้เลยใครบ้างสั่งยังไง
นะครับ ครับ อืม
เวลาไหนพยานหลักฐานอะไรบ้างเอ่ออะไรเงี้ยอะไรนี้มันต้องไปตัวนี้ถามว่าใช้เวลานานไหมอันนี้ขึ้นอยู่พยานหลักฐานนะครับ
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือบางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องส่งไปให้ปปชเข้าไปจัดการเองเพราะว่าปปชจะมีอำนาจในการจะเรียกเอกสาร
ครับ
ตอนนี้ผมผมเขียนเรื่องเพื่อจะขอกฎหมายเพื่อจะขอเอกสารไปหน่วยราชการ
ครับ
ถ้าเขาไม่ให้เนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเดือนถ้าไม่ให้ก็จะดำเนินคดีกับเขาอีกที
ครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรกันกว่าจะเอาขึ้นศาลได้อีกที
โอ้โหพอสมควรนะฮะครับ
อืม
ฮะ
ทีนี้ท่านท้อใจบ้างไหมคะที่ไปยื่นถึง สอง ครั้ง แล้วก็กำลังจะครั้งที่ สาม ซึ่งครั้งที่ สาม นี่ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้ง่ายเลยในการที่จะ
อ๋ออันนี้เราเราในฐานะพลเมืองคนไทยที่ต้องการให้ความถูกต้องและกระบวนการยุติธรรมให้ให้มันมันเป็นเอ่อไม่ถูกกัดเซาะบ่อนทำลายหรือว่าถูกย่ำยีถูกทำลายความน่าเชื่อถือเนี่ยพวกเราต้องทำอะมันมันจะเป็นยังไงกันจังแต่ว่าถามว่าทำหนังสือไปเอ่อทำคำร้องไปที่ศาลแล้วเนี่ยแล้วศาลท่านตอบมาอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จละ
ขอหลักฐาน อืม อา
ในในในฐานะที่เราต้องการอยากจะแก้ปัญหาของบ้านเมืองให้เกิดความชัดเจนว่าเป็นอำนาจใคร
ค่ะ
แล้วก็ทำผิดอย่างนี้ต้องไปยังไง ท่านบอกว่าอันนี้ไม่มีอำนาจท่านต้องไปที่ศาลอื่นท่านก็ชี้แจงไป
อืม
อืม
ทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่เป็นอำนาจใครเป็นอำนาจศาลแต่เขามานำขอพอไม่ได้ขอปุ๊บจะทำยังไงถ้าเกิดก็ยังไม่ขออีกเราจะทำยังไงว่าเขาละเมิดอำนาจศาลแบบไหนอันนี้ก็ทำให้เรารู้แนวทางในการที่จะดำเนินการต่อไปได้ง่ายเขา
อืม
อืมค่ะ
อืม
เป็นกำลัง
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเราต้องมานั่งตีความกันแล้วก็เสียเวลาแต่อันนี้ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากศาลพอสมควรแล้ว
ครับ
อืม ค่ะ
ครับเชื่อมือท่านครับเคยทำงานกับท่านมาเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วฝีมือสุดยอดเลยครับครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เป็นเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ
ขอบคุณมากก็ช่วยกันหลายฝ่ายครับวันนั้นไปคุยกับพี่ไพศาลเนี่ยหลายเรื่อง
ครับ ครับครับอ่า
วันนั้นไปคุยกับพี่ไพศาลในเรื่องเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วจะมีวันเสาร์นี่จะเปิดประเด็นใหญ่เรื่องใหญ่อีกพี่ไพศาลก็
อ๋อ
อ๋อ
ให้คำแนะนำมาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นประเด็นใหญ่อีกอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลย
โอ้จะติดตาม
ครับ
อ๋อ
เลยครับ
ขอคิวไว้ล่วงหน้าได้ไหมคะ
ครับ
ช่องสิบสามขอติดตามเลยครับ
<laughs>
<laughs> ได้ได้ได้แต่ว่าแต่ว่าช่วยช่วยตอนนี้ช่วยช่วยแจ้งอีกทีนึงแล้วกันครับ
อ่า ครับ
ได้
ว่า
ได้ครับ
เลยค่ะ
เราจะคุยกันยังไงครับผม
ค่ะขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้
ครับครับยินดีครับ
ครับ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โฮ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เรื่อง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 ใหญ่เลยนะครับเนี่ยออกมาเรื่องอย่างเงี้ยออกมาเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเรื่องอีกอย่างหนึ่งท่านท่านอดีตสสชาญชัยจะประกาศเลยว่ามันจะขนาดไหนยังไงนะครับ
อืม อืม
เออ
ก็
เราต้องติดตามไปเพราะว่าแค่เรื่องที่ท่านอดีตสสนครนายกชาญชัย
ใช่ๆ
อิสระเสนารักษ์มาประกาศเนี่ยก็น่ากลัวแล้วนะครับ
อา เพราะฉะนั้นโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะห้ามพลาดใช่
อ่า อย่ากระพริบตา
แต่ว่าวันนี้ไปก่อนนะคะ
เออเพราะมือมือท่านชาญชัยเนี่ย หมัดหนัก พอๆกับไม้ไทสัน <laughs> ครับ
นี่ ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ